สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับแม่ๆครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เช้าวันฝนตกครับวันพายุเข้านะฮะ มาหาอาหารให้สองสาวครับแม่ๆครับ ได้ พอสมควรครับ หญ้าสวยมากๆครับแม่ๆ ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับเมื่อคืนครับโอ้โหข้างในสวยมากครับแม่ควร โอ้โหข้างในสวยมาก ใช้เครื่องได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ เครื่องมันจะมุ่นค่ะ
ไม่มุ่นหรอก
สวยมากเลยค่ะโอ้โหฝนก็ปล่อยๆนะคะ ไม่ว่า
สวยมากๆครับแม่ๆครับ
เอาไปปลูก
ดูครับพายุเข้านะฮะ
เดี๋ยวไปปลูกบ้านได้เนาะ
ทั่วเลยนะฮะ ดูครับมืดทั่วเลยนะฮะ แบบมองไม่เห็นอะไรแล้วฮะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ อ๋อรถปิกอัพเข้ามาได้ไหมแม่
ได้ได้เข้ามาได้ เอารถยนต์เข้ามาเลยค่ะ
หญ้าสวยครับ โอ้โหกำลังพอดีเลยเนาะ สวยจริงๆครับ
ถูกฝนถูกฝน ฝนกับกำลังตก
น่าจะไม่ติดเนาะ
ไม่ติดไม่ติดกันเห็นค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศ วันพายุเข้าครับแม่ๆครับต้องรีบเกี่ยวนะฮะ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน
ได้เต็มรถแล้วนะคะฝนก็กำลังมาอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็พอให้ลูกสาวได้ทานในวันนี้นะคะหญ้ากำลังขึ้นสวยเลยค่ะ เอา <laughs> ทั้งพุ่นฝนทั้งนี่แดดค่ะ แสงแดดนะคะดูแสงแดดค่ะโอ้ บรรยากาศนะคะบรรยากาศทุ่งด้านนู้นจะเป็นฝนนะคะทางทะเลนะคะทางทะเลจะเป็นฝนแต่อีกทางหนึ่งนะคะอีกทิศทางหนึ่งเป็นแดดนะคะ นี่นะคะเขาว่าพายุเข้านะคะ ก็โชคดีหน่อยนะคะที่ป่าหญ้าไม่อยู่ไกลจากที่เรามาเกี่ยวนะคะก็สู้ๆนะคะเพื่อน้องนาตยาพี่วาสนาค่ะ ได้เต็มรถแล้วค่ะกำลังออกไปไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> แดดออกปะเนี่ยเอาแดดออกฝนลิ้น
เอิ้นว่าฝนตกแดดออก
<laughs> ไปดูสาวๆที่บ้านค่ะ ว่าเห็นหญ้าสวยๆจะกินอร่อยๆกันไหมนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ <laughs> ฝนตกแล้วค่ะกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะถึงบ้านแล้ว
ดูสองสาวจะ อยู่ยังไงฮะ
มาเดินมาถึงทางเข้าบ้านแล้วค่ะ มาดูสองสาวนะคะ จะอยู่ยังไงเนาะค่อยๆเด้อพ่อควาน <laughs> ดูได้ยินเสียงรถพ่อกับแม่มาแล้วนะคะ ดูดู เมื่อกี้น่าจะตกหนักนะคะ
หนัก โอ้ น้องกวางเอาขึ้นมาแล้ว
น้องกวาง
น้องกวางย้ายให้แล้ว
น้องกวางย้ายพี่สาวขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทำความสะอาดที่นอนนะคะ มาแล้วมาแล้วคุณบอกกันพ่อมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยโทรศัพท์ อาหารพร้อมเสิร์ฟให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ เดินหน้าอีกค่ะ เดินหน้าอีกมันแฉะ
พอแล้วครับพี่ว่าถึง
นู่นไปไว้ฝั่งนู้นเลยค่ะพ่อควานนู่นตรงเอ่อเนินเนิน ตรงเนินเนินอะ ขับมาเลยค่ะนู่นนู่นตรงก้อนต้นเนินหินอะ เฮ็ดหยังกันล่ะลูกอุ้ยเล่นน้ำฝนสะอาดสะอาดเลยเนาะ จ้า ดักแดกก็มารับแม่นะคะ ไม่กระโดดนะแดกไม่กระโดดนะลูก ไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดดลูกไม่กระโดด เสียงฝนมาอีกแล้ว <laughs> ดูแดกไปรับพ่อค่ะดูแดกไปรับพ่อ <laughs> พ่อแดกไปถามแดกไปถาม สวัสดีจ้าสวยก่อนลูกไหนสวัสดีจ้าสวยยังไงคะคนสวย เก่งจังเลยถอนสายบัวอ่อนๆถอนสายบัวอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆลงอีกนิดลงอีกนิดลงลงอีกนิดเออเก่งจังเลย เก่งจังเลย เมื่อคืน ตกทั้งคืนเลยนะคะเมื่อคืน <laughs> เดี๋ยวให้พ่อทำความสะอาดก่อนลูก สาเล้งหนึ่งนะคะ สองสาว ย่าย่านแต่พอเอาล้อรถทิม <laughs> เอาบ่นี่เอาบ่นี่วงนี่คือว่าเอาไปนี่ ฮะ ว้าวงนี่คือว่าเอาเนาะเอาบ่นี่เอาบ่นี่ นี่ล่ะเอาบ่หวัดดีจ้าสวยกันแล้วขนาดหวัดดีจ้าสวยกันแล้ว หวัดดีจ้าสวยสวย เฮ้ยเก่งเนาะเอาบ่ เอาบ่ลูก เอาบ่นี่เอาบ่ถอนสายบัวแบบใดถอนสายบัวแบบใด ถอนสายบัวแบบใด ไหนถอนสายบัวให้คุณแม่ดูหน่อยลูกไหนถอนสายบัวอ่อนๆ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 ก่อนอ่อนๆก่อนถอนสายบัวถอนสายบัว เอ๊ะอะ ของหลักค่ะของหลักบีบจนแบนหมดแล้ว เอาเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหาร โอ้ พี่วาดพี่วาดถามบ่ไหวเร็วๆพ่อเร็วๆ เร็วๆพ่อเร็วๆอุ้ยกินหลาย พุ่น พ่อเร็วๆพ่ออะไรหิวแล้วอะไรหิวแล้ว ลาคนสวยหิวแล้วเบิ่งจกปากท่าแล้วพุ่น พูดละเอ้ย เอ้ยผู้สาวซ้ำน้อยวะนี่ พี่วาดสาวซ้ำน้อยวะนี่ฮะ จกปากท่าเบิ่ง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 เพิ่นจกปากท่านั่นน่ะนั่นน่ะเฮ็ดคือเนาะ เฮ็ดคือเนาะเบิ่ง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 สาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อยท่าหญ้าเอ้ย นั่นละวางนั่นละวางนั่นละ วางเลยอย่าแย่งกันเด้อลูกค่อยๆกิน อย่าแย่งอย่าแบ่งอย่าแบ่งกินน้ำกัน กินน้ำกันกินน้ำกันไม่ต้องแบ่งลูก อาหารอร่อยอร่อยเสิร์ฟให้สองสาวนะคะไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ขอให้มีอาหารให้สาวๆได้ทานนาตยาเอาอีกแล้วเด้อลูก เบิ้งเบิ้งเอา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  อีพ่อตีได้นั่นเอาพ่อ เบิ้งนาตยาเฮ็ดเบิ้ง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 นาตยาเฮ็ดเบิ้ง อย่าให้อวยไปได้อพ่ออย่าให้อวยไปเบิ้ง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 ไปแล้วไป ญาติกันไปแล้ว เอ้ยเบิ่งแต่ละเพิ่นแต่ละสาวกิน กินบ่ทันกันค่ะนาตยากินบ่ทันเอื้อย กินบ่ทันเอื้อยก็เลยหอบหนีเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านได้รับชมในแต่ละวันนะคะขอบพระคุณกำลังใจจากทุกๆท่านมากๆเลยค่ะหนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ก็เป็นพลังให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ